ค่ะคุณพึ่งนภาคะโนราประชันโรงค่ะแพ้ชนะวัดกันที่ไหนก็เป็นไปตามข้อตกลงกันตั้งแต่ช่วงแรกนะคะที่มาประชันกันค่ะไม่ว่าจะนับกันที่ยอดเงินบริจาคที่เข้าให้กับวัดที่จัดงานหรือว่ารอบนี้เขาก็ประชันกันที่จำนวนคนดูคุณผู้ชมลองดูสิคะกะด้วยสายตาเอาว่าโรงไหนคนดูเยอะกว่านะคะซึ่งแน่นอนค่ะเรื่องนี้ก็เลยเป็นทั้งศักดิ์เป็นทั้งสีนะคะของคนโนราค่ะวันนี้ในงานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินนะคะมีการประชันกันค่ะระหว่างคณะที่เป็นสายแข็งของภาคใต้เลยค่ะเป็นคณะจากจังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะคะอย่างซ้ายมือของดิฉันอันนี้คือฝั่งพัทลุงค่ะด้านขวาเป็นตรังนะคะจะเห็นว่า2เวทีเขาจะตั้งตรงข้ามกันเลยค่ะจะได้เห็นว่าแต่ละคณะเนี่ยกำลังรำกำลังร้องอะไรอยู่จะได้แก้เกมกันทันเพราะว่านี่คือการประชันนะคะวันนี้ดิฉันมีบรรยากาศในช่วงสำคัญมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยการแห่โนราใหญ่ของแต่ละคณะนะคะมาวนที่จุดกึ่งกลางระหว่างโรโนราของทั้งคู่เลยค่ะซึ่งคนที่เดินนำหน้าก็จะเห็นว่าเป็นหมอกบโรงนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางพิธีกรรมของแต่ละฝั่งค่ะเดินนำหน้ามาเลยเพื่อร่ายพระเวทเป่าคาถาใส่ฝั่งตรงข้ามและเพื่อป้องกันคุณไสยด้วยเป็นไปตามความเชื่อนะคะ
ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวจะมาพบกัน ก็มีการข่มขวัญของ ประลอง วิชากันนะครับ มาวนกันแล้วก็จะแยก นะครับจะแยก
ซึ่งตามธรรมเนียมค่ะต้องปิดตัวไม่ให้รู้ว่าโนราใหญ่เป็นใครซ่อนอยู่ตรงไหนเขาก็เลยคลุมผ้าขาวเอาไว้ค่ะในที่สุดก็เปิดตัวว่าทางจังหวัดพัทลุงโนราใหญ่คือโนราเดชาวาทศิลป์และฝั่งตรังคือโนราภาคินน้อยสอรื่นเติมโบราณศิลป์ค่ะเรียกได้ว่าต่างส่งแถวหน้าหัวหน้าคณะมาประชันกันต่อหน้าผู้ชมนะคะมีราวๆ300
นะครับ ตอนนี้ โนราใหญ่ซึ่งไปแอบเก็บตัวอยู่ที่ศาลาหรือว่า
คนด้วยกันค่ะจากนั้นจึงประชันกันด้วยชุดการแสดงของนายโรงไม่ว่าจะเป็นรำเคี่ยนพรายรำเหยียบลูกมะนาวเป็นการรำตัดไม้ข่มนามรำขอเซิร์ดรำทำบทเหล่านี้คือการงัดแบบแผนความรู้โนรามาทั้งสิ้นนะคะเพื่อแก้ทางกันค่ะซึ่งทางพัทลุงกับตรังเนี่ยเป็นคู่แข่งในทางประชันกันอยู่แล้วนะคะต้องใช้ไหวชิงพริบกันอย่างมากเพราะว่ามีทั้งเรื่องทักษะการรำโต้กลอนและไสยเวทค่ะ โนราเดชาวาทศิลป์ค่ะโนราชาวจังหวัดพัทลุงเนี่ยบอกว่าครั้งนี้เป็นการรื้อฟื้นการประชันโนราในแนวทางโบราณในรอบเกือบ100 ปีเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบประยุกต์กันหมดแล้วคำว่าโบราณที่ว่าก็คือโนรารำบนโรงดินที่ไม่ยกพื้นเวทีหลังคาเป็นเพิงหมาแหงนคนดูนั่งเสมอนักแสดงนะคะที่งานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินที่วัดเขียนบางแก้วเราจัดประชันโรงเพียง3 ชั่วโมงเรียกว่าเป็นรูปแบบย่อๆค่ะ ด้านคุณผู้ชมนะคะที่ดิฉันไปพูดคุยมาเนี่ยใครเป็นคนตรังก็มาเชียร์คณะจากตรังค่ะใครเป็นคนพัทลุงก็มาแลคณะจากเมืองลุงนะคะแต่ว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยค่ะเขาบอกขอนั่งดูอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะจะได้สามารถหันดูได้ทั้งสองคณะยักย้ายเก้าอี้ไปทางไหนก็ได้เพื่อที่จะเชียร์กันค่ะว่าคณะไหนเด็ดโดนใจที่สุดนะคะนี่แหละคือความสนุกของคนดูค่ะที่มาปักหลักจองที่นั่งกันตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมา ซึ่งตามกำหนดการนะคะ โนราประชันโรงค่ะจะจบลงในเวลาประมาณ 16:30 น.นะคะ ด้านหลังของดิฉันก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆ ขณะนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ สัญญาณการจบประชันโรงเนี่ยก็จะจบด้วยเสียงโหนนะคะ ทางเราก็หวังค่ะว่างานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินที่จัดเต็มตลอด 3 วันหลังจากนี้นะคะ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เมื่อรืนจะเป็นพื้นที่ค่ะรวบรวมองค์ความรู้โนรา เพื่อสร้างความเข้าใจศิลปะการแสดงจากแดนใต้ของไทยเราค่ะ คุณพึ่งนภาคะ